ไอ้ยมันโดดอะไรได้สูงขนาดนั้นเลยเหรอ
มันต่อ
เนี่ย
ต่อไปเลย
โดดต่อเรื่อยๆโดดต่อเรื่อย
เออเอ้ยเราเราต่อไปขั้นบันไดแล้วไป
บันไดบันไดบันได
บันไดไปเอ้ย
อย่าอย่าอย่าไปยืนอย่าไปยืนริมมาก
อ่าอย่าไปยืน
เรียบร้อย
ยืนริมมากมันมันมัน
เฮ้ยด่านด่านแค่นี้พวกเรายังไม่ผ่านเลยเฮ้ย
อย่าดัน
เรียบร้อย
เฮ้ยเรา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 พวก
เดินเลย
ไอ้ไอ้ไอ้พวกเรามามาตั้งอ่าขึ้นขึ้นขึ้น
ไป
ขึ้นไปขึ้นไปแต่ละคนทีละคนเอ้ยเอ้ยไอ้เขียวไปขวาได้ดีเขียว
ขวาเรื่อยๆได้ขวาเรื่อยๆได้เป็นบันได
ไอ้ไอ้ไอ้
กูวะ
เอาแล้วเอาแล้ว
อ่าขวาหน่อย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 
เดิน
อ่าขึ้นขึ้นทีละคนขึ้นทีละคนขึ้นทีละคน
เอ้ย
เกมนี้มันผลักกันได้แล้วพอมันผลักกันได้แบบ
เอ้ยกูไปยังไงอ่ะ
เอ้าแล้วพุทธลันก็
โดด
ก็ติดดี
โดดทุกคนโดด
เดี๋ยวรอรอไป
สามสองสามสอง
โดดอย่างเดียวไม่ต้องเดินโดดอย่างเดียว
ไอ้ไอ้ไอ้คือมันต้องไปขวาแบบคนเดียวก็คือผ่านแล้วป่ะหรือไงนะ
ใช่ใช่กดปุ่ม
อ๋อแค่คนเดียวผ่านทางนั้นก็โอ้ยทางนั้นก็ต่อบันไดนี่แหละมาไอ้มึงไอ้แฮมมึงมึงกระดีกระดาอย่างไรเมื่อกี้
สองคนนี้หายแล้ว
เดียว
โดดเรื่อยได้เว้ย
เอาไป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 
โดดโดดได้
โดดเป็นคู่
ไอ้กูกูว่ามันตกมันมันตกจากที่สุดมันตายป่าวะ
ไม่ใช่
อ่าเจมเจมเออ
เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยลงไปข้างล่าง
อ่าขึ้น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 เอ้ย
เนี่ยเนี่ย
เราจะถึงอยู่แล้วใคร
กูว่าต่อครับบันไดได้จะง่ายกว่าหรือเปล่า
เฮ้ยอย่าดัน
เรียบร้อย
ไม่คือคือคือเราจะถึงอยู่แล้วใครไม่ชอบ
อ่าไปสองคนก็สองคนสองคนกระโดดกระโดดต่อกระโดดต่อสองคนไหม
ได้เหรอวะ
โดดอันนี้พร้อมกัน
รอรอรอเนี่ยเออเออต้องกระโดดแบบ
มันบั๊กอะเอาจริงวะ
อ่าเออเออ
ว่าเกมเนี้ยแม่ง
เอาเดียว
ต่อต่อบันไดเถอะปะ
ยากกว่า
ต่อต่อบันไดเถอะ
เกมเกมนั้นมันผลักกันไม่ได้เว้ยแต่เกมนี้มันผลักกันได้
เออเกมนี้ไม่ผลักได้ไม่ใช่หรอกกูจะได้ผ่านเป็นด่านแรกเนี่ย
อ่าต่อมาได้ต่อมาได้
บันไดบันไดทีละคนทีละคนทีละคน
อย่า
ตายแน่ตายแน่
อ่าเจมเบียร์
ดีๆไหมแล้วค่อยแบบ
ไอคิวเออใช่ปะมันได้ต่อแบบดีๆแล้วค่อยเดินกันมาแต่มันเดินยากอยู่นะ
จริงๆมันมาทีละคนมันไม่มันไม่ค่อยไอ้นี่หรอกเว้ย
เดี๋ยวไปอย่างนี้นึงได้ป่ะแฮม
แฮมแคบหน่อยแฮมแคบหน่อย
อ่าไงพี่ซันไป
ไอคิวเสียจะตกมันไอคิวเดินซ้ายหน่อยไหม
อย่างนี้ได้ hitbox hitbox มันได้ hitbox มันได้เจม
โอเคโอเค
เจแล้วตรงนี้ก็ยังโดดไม่ถึงเนี่ยถ้าเจไปบนสุด
ขยับได้
ใจเย็นเย็นใจเย็น
แคบหมดเลยแล้วทำไงต่อ
เดี๋ยวกูขยับให้
สามสอง
เจม
เอ๊ไม่รอดว่ะ
ก็บอกแล้วว่ายัง
ต้องกระโดดพร้อมกันไหมกระโดดพร้อมกันไม่ได้
มันต้องไปขวาบอกว่ามันต้องไปขวาหน่อยบอกว่า
ว่าคนแรกคนแรกต้องริมริมเลยคนแรกต้องยืนริมริม
อ่าริมริมแล้วจะผลักนะริมริมแล้วจะผลักนะ
โดดไป
อ่าโอเคโอเคโอเค
มันออกแบบ
อย่างนี้ได้ชัวร์อย่างนี้คือได้ชัวร์
ขยับอีกได้ไหมแฮม
แฮมไปขวาแฮมไปขวาได้อีกนิดนึง
อ่าเออเออแล้วก็ขวา
เอออย่างนั้นแหละ
จริงๆเนี่ยเราขั้นสุดท้ายก็ผ่านแล้วบอกว่าความจริงอ่ะจะบอกไม่ไม่น่าไม่น่า
อยากขยับ
เจมเจมเจม
คือมันเตะเว้ยคนโดดมันเตะได้เว้ยมีโอกาสที่จะ
ก็เดินโดดแล้วก็เดิน
นะ คนเดินไอ้เจค่อยๆนะ ไอ้เจ
เรียบร้อย
ไอ้พี่มันยากจังวะเกมเหี้ยเนี่ย
มันยากกว่า
เอาไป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 
เกมนี้เติมบินได้ไหมเนี่ย
บินไงก็ที่มึงกระโดดไปเป็นคู่ไอ้เหี้ยบินล่านั้นนะ
เฮ้ย มันโดนดันกันน่ะแบบว่า
กูว่ามันต้องหยัดไอ้หยัดริมเกินไปป่ะเพราะว่า เดี๋ยวร่วง
เฮ้ย นี่ไม่ต้องทำอะไรเลย
อันนี้คือด่านแรกจริงปะ
ไอ้กูว่าไอ้ด่านแรกอาจจะยากไปนะเว้ยมันอาจจะด่านยากสุดหรือเปล่า
ใครเดิน
คือแบบคนมันไม่มีแรงเสียดทานโดนดัน
ได้เล่นนะ
ขนาดนั้น
มันทำได้เล่นนะ
เฮ้ยแอบแอบลอยฟ้าได้เหรอ
ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเบาเอามันเพิ่มแต่แกน Y คือมันไม่ได้เพิ่มแกน X อะไอ้เหี้ย
มันต้องแบบดันพร้อมๆกัน น่าจะแบบเดินพอไปได้ เดินเดินไปพร้อมกัน
มึงคิดว่าจะถึงเหรอ
แล้วมีสักคน
ถึงเหรอ
ยาก
ที่จริงที่จริงมันตายตั้งแต่แบบไอ้ก่อนหนึ่งพื้นแล้วปะมึงเห็นปะเวลาแค่อยู่ตรงกลางอะไอ้อยู่ตรงกลางมันก็ตายละ
จริงหรือเปล่าเพราะคนลงมา
ลองกระโดดพร้อมกัน
อ่าลองบูม
มันทำยังไงนะ
เนี่ยบูมบูมกำลังลอยฟ้าอยู่
แต่ว่าตัวเราต้องแบบชนกัน
ต้องให้ตัวมันติดกันอ่ะมันโดดขึ้นไปได้
มันทำยังไงอ่ะ
เป็นขั้นบันไดเว้ย
โอ้ยทุกคนโล่งมาคนนึง
ขั้นขั้นบันไดเถิดชาวไทย
เมื่อกี้เกือบได้นะจริงๆอ่ะ
เออเมื่อกี้
ใช่
พยายามกันใหม่
ใช่ถ้าถ้าไม่มีคนตกเมื่อกี้กูว่าได้
โอ้ใครมันตกวะใหญ่รู้นะ
เจมกูบุก
เอดันอ่ะ
ไอแฮมวัดเหรอแฮมวัดเหรอ วัดเหรอเฮ้ย ไอ้ครั้งนี้มอบมอบหน้าที่นี้ให้แฮมดีกว่าแฮมกระโดดให้ผ่าน
ขั้นกูขยับง่ายไหมเพราะโดดขึ้นมาไหม
กูว่าไอ้เจมันจะล่วงละอีกนิดนึงอะแค่ก้าวเดียวล่วงละ
ขยับเรียบร้อย
นี่จะผ่าน
คุณน่าจะยืนริมไป
เฮ้ยมันผ่านยากว่ะเกมเคียเนี่ย
เกมมีด่านเดียวหรือเปล่า
มีหลายด้านเลยมึง
ใช่มีอะไรได้
แค่แบบแบบแรกไม่มีสิบกว่าสิบกว่าด้านอะแล้วมันมีสาม map มั้งหรือสี่ map เนี่ย
กูยืนคนแรกดีกว่า
ชิปก็แบบยืนนิ่งๆได้ปะ
ยืนคนแรกดีกว่า
กดชิปนี่ยืนนิ่งได้ปะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกด shift แล้วเล็งได้เพื่อนยิงยิงแม่งเลยเฮีย
จริงเหรอ
นิ่งอะไรได้
มันมันมันเล็งกันนั้นน่ะ
มา
มันแค่เมาส์เราเปลี่ยน
มาต่อ
เออเบา
มาต่อมาต่อ จริงๆเกมกวนๆอย่างนั้นเจมอาจจะปีนกำแพงทางซ้ายมือได้ก็ได้
เกมมันอาจจะไม่ได้กวนด้วยแต่พวกเราแม่งกวนเองแล้วนะ
เดี๋ยวค่อยขยับออกไปเรื่อยๆอ่ะแบบจะได้ถึง มันไม่ถึง
เหมือนมันกว้างขึ้นเรื่อย
เราจะล่วงแล้วอ่ะแอมมาชั้นใครใครมาชั้นต้องเราระวังเราเลยดีนะ
ไม่น่าถึงป่ะตรงเนี้ย
เฮ้ยมึงเชื่อมันดิ
ถึง
ถึงเว้ย
สวยแฮมสวยแฮมสวยแฮม
กูอาจจะต้องไปกวาดหน่อยป่าวะอ๋อ
กวาดหน่อย
อ่า
เฮ้ยเฮ้ย
เจกระโดดก่อน
ต้องนับต้องนับปะ ต้องนับต้องให้เจโดดก่อน
เจกระโดดแล้วแฮมกระโดดน่าจะแบบ
เออว่าต้องเอาไปเอาไป นิดเดียวนิดเดียวเมื่อกี้เมื่อกี้นิดเดียวเอง คืบเดียว
อันนี้ด่านแรกเหรอ
อันนี้ด่านแรก ด่านด่านแรกของแบบแรกด้วยนะ
ไออันนี้กับวาโลอะไรยากกว่ากันบูม
ไอเนี่ย
พอครับ
วาโลยิงหวยง่ายกว่าเลยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครมันหลังกูวะเฮ้ย
ยังยัง
ใครมันเอาแท่งๆมันดันหลัง
โอ้ยอย่าดันครับอย่าดันครับเราจะล่วงแล้วเราขอเราขอซ้ายนิดนึงนะเราขอซ้ายนิดนึงนะ
แปดคน ห้องมันให้เล่นกันแปดคนแปลว่าอะไร
โอ้
หรือหรือว่าเราต้อง
พวกเราเนี่ย
ต้องเพิ่มอีกคนหนึ่งวะ
ไม่เราเล่นกันสองคนนี่มันเล่นได้
เราไหวเราไหว ไหว
เอ้ยเดี๋ยวกำปั่นมันนอนเดี๋ยววะเดี๋ยวถามกำปั่นก่อน
ไอจีโดด
ไหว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 
ลองดูก่อนลองดูก่อน
กูว่าถ้าโดดพร้อมเพื่อนน่าจะได้อยู่ต้องโดดต้องช่วยกันโดดเลย
ได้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  เฮ้ยกูว่า
ค่อยๆโดด
ใครมาขยับวะ
Holy shit Holy shit
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วขยับออกตรงนี้
จัดระเบียบให้ทุกคนเราจัดระเบียบให้
ไอ้จี
ขวาขวาขวาให้มา
เหมือนมีคนจะหล่นแล้วไม่ใช่
โดดไอ้จีโดด
สามสองหนึ่ง
เอาโดดไม่ไป
ขยับ
เอา
อย่าล่วงนะอย่าล่วงนะ
เดี๋ยวก่อน
เอาเว้ยเอาเว้ย
เอาเว้ย
ง่ายจัดง่ายจัด
เราจะไม่อยากเข้าไอ้จี
เดี๋ยวเข้ายังไงอ่ะ
แค่แค่ยืนค้างแค่ยืนค้าง
ผมไม่เข้า
next level
next level มา
ไปเลยโอ้โห
เชือกเอ้ยเชือกมันขาดได้นะ
เรียงให้มันถูก
ก๊อปก๊อปสุดตรงคนตรงกลางก็ต้องลงปะคนตรง
ใครก็ได้ต้องหย่อนลงไปอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเราค่อยหัวไอ้กูกูกูหัวปะเนี่ยกูกูหัวกับปลายอ่ะกูหัวอ่ะเดี๋ยวแล้วนะเฟบัตเตอร์ไปอย่างกันได้ยังไงเนี่ยเฮ้ย
เนี่ยแนวไอ้เจมลงไปอีกคนนี้ เออไปไปไป
ตายมันมันหย่อน
เอาไปเอาไปเอาไป
ไปสองคนเว้ยไปสองคน
เอาหัวลง
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
เนียวเนียวเนียว
ใครหัวกูปลายอ่ะกูปลายกูปลายเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหนะเฟบัตเตอร์ไปแล้วเฮ้ยสวยสวยสวย
อย่าไปเลย
ไอ้ตีไอ้ตีเห็นนะไอ้แดงไอ้แดงไอ้แดงเมื่อกี้ลงทำไม
ต้องไปก่อนมะ
ไอ้แดงโดนดึงอ่ะเมื่อกี้ไอ้แดงโดนดึงอ่ะดูดิ
เอ้ยตรงกลางไอ้ตรงกลาง
ไอ้ไอ้ไอ้คือถ้าไอ้มันเป็นสีส้มสีส้มมันดึงเว้ย
ตัวละลอย
สีส้มมันดึงเว้ยมึง
เดิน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 
ไปไป
เนียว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 
easy จัด easy จัดไอ้เตะกู
เนียว
โอ้โห
เนียวเนียว
เกือบร่วง
เข้ายังไงวะ
มันยืนค้างยืนค้าง
ไอ้เตะดิเตะเตะไอ้นี่ออกดิไอ้ขาวอ่ะ